เบาครับไม่ได้ทำร้ายฮะจะมาแชร์วิธีการกินสไปรท์ให้อร่อยมากขึ้นนะสูตรนี้ได้มาจาก ดับเบิลยู พี ที ง่ายๆครับเตรียมแก้วหนึ่งใบสไปรท์แล้วก็ lime ไม่ใช่ lime ดิอันนี้เขาเรียกว่าเลมอนนะฮะ มะนาวฝรั่งนั่นแหละอ่าเรียกว่าเลมอนมันจะเป็นเปลือกเหลืองมันจะหอมรสชาติหอมส่วนมะนาวบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่า lime นะครับผม lime นี่ภาษาอังกฤษกูดีมาก เลมอนแล้วกันอ่าซื้อได้เยอะแยะครับมะนาวลูกเหลืองๆใหญ่ๆนั่นแหละ เปิด เท อืม เทไปเลยครับ อ่าประมาณนี้เผื่อที่ไปนิดนึง แล้วก็หยิบเอา เลมอนมาบีบนิดนึงครับบีบเสร็จปุ๊บโยนแม่งลงไปเลย นะฮะ เหลือนิดนึงใส่ไปให้หมด เวลากินเนี่ย จะได้อ่า จะได้กลิ่นจมูกมันจะไปแตะกลิ่นของเปลือกอ่าเลมอนนะฮะ อร่อยครับอร่อยสูตรนี้ ง่ายๆครับ